แล้วเขมรเองตอนนี้เขากำลังเร่งหาจัดหาซื้ออาวุธชนิดใหม่ไปซื้ออาวุธป้องกันภัยทางอากาศนั่นหมายความว่าต่อไปนี้ถ้าเรายังยื้อเวลาให้เขมรมันตั้งลำได้ตั้งตัวได้อนาคตไม่แน่นะครับหลังปีใหม่นี้เขมรอาจจะมีอาวุธต่อต้านอากาศยานเขามีเงินเขาซื้อที่ไหนก็ได้เขามีนายทุนที่พร้อมที่จะจ่ายมันคงยากแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ภายในสามวันเจ็ดวันเขมรจะหามาได้ผมเชื่อว่าเขาหามาได้แล้วหาได้ไม่ยากด้วยแต่การที่ใครจะไปลงทุนให้เขมรไปซื้ออาวุธพวกนี้มาเนี่ยมันก็คงจะยากถ้าเราบอกว่าอ๋อมันมี call center อยู่ไงมันมีสแกมเมอร์อยู่ไงถ้าเกิด call center สแกมเมอร์พร้อมที่จะจ่ายเงินให้ฮุนเซนไปซื้ออาวุธพวกนี้แล้วมาทำลายประเทศไทยแล้วเรื่องจบมึงจะตั้งบ่อนคาสิโนใหม่มึงจะเป็น call center ใหม่เป็นผมผมก็ไม่ลงทุนเป็นผมไปอยู่ที่อื่นดีกว่าที่แอฟริกาเนี่ยไปอยู่ตรงนู้นดีกว่ากฎหมายก็ไปไม่ค่อยถึงไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนวันนี้จีนก็สนับสนุนเราสังเกตการต่อสู้ที่ผ่านมาการรบพุ่งที่ผ่านมาเราไม่ได้ถูกกดดันจากอเมริกาเราไม่ได้ถูกกดดันจากจีนแม้กระทั่งเกาหลีกับจีนนะครับยังทำคลิปวิดีโอรวมช็อตเด็ดแล้วก็ไปโปรยกันโลกโซเชียลแล้วก็ไปเขียนเชียร์คนไทยชื่นชมประเทศไทยชื่นชมทหารไทยการรบที่ผ่านมานั่นเขมรเขาตั้งใจจะลากเราไปตายเลยนะครับเขากะเตะเราตกจากเก้าอี้เลยนั่นคือการไปศาลโลกแล้วก็พร้อมกับเคลมทีเดียวสี่ปราสาทกับอีกหนึ่งพื้นที่ เขาถึงทุ่มกำลังสุดตัวตาเหมือนทมเนี่ยจบได้ไวมากเจอแล้วเจอ เอฟ สิบหก ภูมะเขือก็เจอ เอฟ สิบหก วัดแก้วก็เจอ เอฟ สิบหก เข้าไปอ่ะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันจึงเป็นบทเรียนที่ฮุนเซนเองมันถอดรหัสการเสียสูญเสียกำลังพลสูญเสียไพร่พลสูญเสียเงินทองฉะนั้น การรบข่าวนี้ ฮุนเซนมันถึงไม่ทุ่มกำลังทั้งหมดไง มันอาศัยปล่อยข่าว มันอาศัยปล่อยข่าวสร้างภาพขนทหารไปตรงนู้นทีขนทหารไปตรงนี้ที มันใช้วิธีการของเรา ที่เราเคยไปหลอกมันเอาไว้วันนี้มันก็เอาวิธีการของเรามาหลอกเราเอง แล้วสื่อบ้านเราก็เชื่อสนิทเลยโอ้โหเติมกันเป็นหมื่นมันจะเอาที่ไหนมาเติมเป็นหมื่นมันไม่มีวันนี้เนี่ยนะครับบางจุดก็มีแค่พันกว่าคน ไอ้จุดสำคัญสำคัญอย่างตาควายเนินสามห้าศูนย์อันนี้อาจจะประมาณสี่ห้าพันคน ไอ้ที่เหลือจุดละพันกว่าสองพันพันกว่าสองพันคราวที่แล้วเราสิบเอ็ดจุดนะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเราสิบเอ็ดจุดแต่คราวนี้เนี่ย แม่งลบเกือบสามสิบกว่าจุดอะ คือแม่งเปิดตลอดแนวแปดเก้าร้อยโลแม่งยิงมาหมดเลย แล้วมันจะเอากำลังพลที่ไหน จริงไหมครับฉะนั้นรอบนี้เนี่ยมันจึงขน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ขนมาแบบเต็มรูปแบบ คือแม่งมีร้อยก็ขนมาร้อยแล้วแต่ละร้อยนี่แม่งไปจอดอยู่ตามบ้านเรือนประชาชนพอจอดเสร็จก็ถอยหลังออกมาแล้วก็ยิงแล้วขับหนียิงขับหนีแล้วก็วนกลับมาจอดมาเติมลูกกระสุนใหม่มาเติมอะไรใหม่ แต่วันนี้เราก็ทำลายนะคลังอาวุธมันไปได้เยอะ ถ้าเกิดว่าดูจากการยิงบ้านหนองจานนะไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ตกมาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้อาวุธปืนกลเบาพวกนี้มายิงใส่กันนะครับแล้วก็จะมีปืนคอแล้วก็จะมี อาร์ พี จี ที่มันมีเยอะนะ อาร์ พี จี มันมีเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ไปสรรหามาจากไหนแต่ว่าเยอะมากๆฉะนั้นคราวนี้เนี่ย มันรบเนี่ย มันไม่ได้หวังผลอะไร มันต้องการเพียงแต่ว่าต้องการรักษาไอ้ปราสาทตาควายเอาไว้ในเมื่อมันรักษาปราสาทตาควายไว้ไม่ได้มันก็เปิดแนวรบใหม่ไง เพราะว่ามันรู้ว่าไทยทุ่มกำลังไปที่ปราสาทตาควายมันจึงไปเปิดแนวรบนะที่ภาคหนึ่งนะ ที่สระแก้วอะไรพวกปอยเปตพวกเนี้ย เห็นไหมครับมันพลิกแพลงได้ตลอดเวลา ฉะนั้นการเจรจาสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเสียเวลา วันนี้อยู่ที่ตัวกองทัพเองว่าจะสร้างศรัทธาให้กับประชาชนศรัทธาหรือจะทำลายศรัทธาที่ประชาชนศรัทธากองทัพอยู่ที่ตัวกองทัพว่าจะทำยังไง อย่าเล่นละคร อยากจะทำอะไรบอกประชาชนจริงๆบอกเขาไปเลยเข้มแข็งมาตลอด ไปเจอแม่งเนี่ยพอประชุมเก้าโมงแม่งมาสี่โมงเย็นพอนัดสี่โมงเย็นแม่งมาสามทุ่มเงี้ย แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ กุมชะตาชีวิตเขมรอยู่แล้วยังต้องนั่งรอมันอีกอะ ยังต้องนั่งรอมันอีกอะคุณคิดดูดิ เราต้องการเขมรถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ในเมื่อมันไม่มาก็ปิดประตู ถ้ามันอยากจะประชุมก็ให้มันนั่งรอจนเช้าก่อนแล้วค่อยมา ไม่ใช่แม่งนัดสิบโมงแม่งมาบอกขอเลื่อนเป็นช่วงบ่ายได้ไหมแล้วบ่ายกี่โมงก็ไม่บอกอีกต้องนั่งรอแม่งอีก แล้วแม่งเดินข้ามมาเสร็จคุยสามสิบนาทีเดินกลับ แล้วบอกเดี๋ยวคืนนี้สองทุ่มมาใหม่นู่นห้าทุ่มแม่งโผล่หัวมาอย่างเงี้ย นี่มันเป็นประเทศที่มึงต้องไปรอไอ้รอคนที่เขาแพ้แพ้เราเนี่ยขนาดนี้ขนาดชนะมันเห็นเห็นนะฝากถึงกองทัพนะจงรักษาเกียรติยศและเกียรติศักดิ์เอาไว้ เราเป็นผู้ชนะ เราไม่จำเป็นต้องไปหยวนมัน ถ้าเกิดกองทัพไปหยวนมันก็แสดงว่าสิ่งที่ประชาชนเขาสงสัยว่าเอ๊ะ ไอ้ที่เสียดินแดนไปก่อนหน้านั้นที่เขาบอกมีไอ้พวกสีเขียวพวกมีไอ้พวกนายพลสีเขียวไม่มีผลประโยชน์แม่งน่าจะเป็นเรื่องจริงเว้ย อย่าทำให้ประชาชนเขาคิดอย่างนั้นกองทัพต้องสร้างศรัทธา กองทัพจะอยู่ได้ก็คือประชาชนต้องศรัทธา อย่าปล่อยให้ข่าวมั่วๆซั่วๆมาทำลายกองทัพ นะมีข่าวบอกในกองทัพไปอะไรคณะกรรมการช่วยแก้ ช่วยแก้แล้วก็ส่งให้เขมรไปแล้วก็รับหนังสือเสร็จไปคุยต่อแล้วคุยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เดี๋ยวแม่งเช้าก็มาคุยใหม่ ฉะนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับจงสร้างศรัทธาให้มันเกิดขึ้นกับประชาชน วันนี้นะผมบอกตรงๆนะเราทำลายเขมรเนี่ย ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะการทำเขมรให้สิ้นซากหมายถึงคุณต้องทำลายทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับทหาร คุณจะต้องกล้าเข้าไปถึงจุดบางจุด แต่วันนี้เนี่ย มันเข้าไปไม่ถึง แล้วทุกคนเนี่ยก็กลัวว่า จะกลายเป็นว่าเราจะเสียเปรียบ ก็ทำได้อยู่แค่นี้มันทำไม่ได้หรอกครับวันนี้ถ้าเราทำลายเขมรมันตรงๆไม่ได้ก็หันหน้าไปทำลายคาสิโน หันหน้าไปทำลายไอ้คอลเซ็นเตอร์ทำลายมันให้หมด ไม่ต้องเหลือของคนไทยที่ไปสร้างไว้ก็จำเป็นก็ต้องยิงทิ้งทำลายทิ้ง เราต้องตัดตอนมันตรงนั้นนั่นแหละครับคือการทำให้มันสิ้นสภาพทางการเงินมันอาจจะไม่มีคนสนับสนุนมัน อ่ามันจะไปซื้ออาวุธใหม่ก็ไม่ได้ ล่าสุดทหารไทยก็ไปทำผลงานโชว์จนกระทั่งนะจ่าทำผมนั่งแม่งพูดไม่ออกเลยหน่วยนาวิกโยธินของไทยไปบุกทำลายรังนะครับคาสิโนที่มันซ่อนลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอาไว้ เรายิงถล่มซะแหลกลานตึกแม่งพังหมดเลยปรากฏว่าไปเจอตู้เซฟอยู่หกตู้ไปอะไรฮะไประเบิดตู้เซฟออกมาแล้วตู้เซฟพังแหลกลานแต่ว่าเป็นไงครับแท่นพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ไม่พังสหรัฐอเมริกาบอกนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วที่แรกกูก็เข้าใจว่าสีจิ้นผิงโอ้ยเซนนี่เองที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์กูอ่อนตัวลงประเทศไทยก็ถึงขั้นหูตาสว่างเลยบอกเอาละเขมรเนี่ยแม่งคงปลอมเองไม่ได้ทีนี้มันจะอยู่ที่อะไรอยู่ที่มึงไปเอาแป้นพิมพ์มาจากไหนหรือว่าจะเป็นฝีมือของพวกเรากันเองไอ้พวกอะไรฮะไอ้พวกชอบฟอกเงิน อาจจะมีส่วนในการปลอมแบงก์ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอเมริกาก็เพิ่งหูตาสว่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยบทบาททางการเมืองของจ่าทำเขาก็เล่นบทของเขานะครับถ้าเขาจะกวนส้นตีนเราจริงๆเขาสั่งห้ามไปนานแล้วแล้วการประชุม เจ บี ซี ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ทำคงไม่ยอมหรอกคงจะต้องลากเราไปคุยที่มาเลเซียแต่วันนี้ทำแม่งไม่ว่าง และจริงๆแล้วผมพูดหลายครั้งว่าทำเขาไม่ได้มองเขมรไทยเลยเขาไม่จำเป็นต้องมองเพราะเขาคุมน่านน้ำอินโดแปซิฟิกเขาคุมไว้หมดแล้วเป็นการปิดเรื่องของการออกออกทะเลของจีนแต่จีนยังมีช่องออกอยู่อีกหลายช่องทางตรงทะเลจีนใต้ จริงไหมครับฉะนั้นทำก็อยากจะมาแบบแย่ๆเข้ามาหน่อย คือมันมีแร่อะไรเขาเรียกว่าแร่ rare earth ใช่ไหมแร่หายาก แล้วถ้าเขากินพื้นที่ไปเขมรได้เขาได้เขาได้ส่วนหนึ่งของเขมรไป เขายังมาตั้งอะไรครับตั้งตั้งฐานทัพได้ส่งกองกำลังมาได้อาจจะส่งมาเนียนๆ ทรัมป์อาจจะต้องการให้ ยู เอ็น ส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ นั่นคือแผนการที่เขาคิดกันเอาไว้แต่มันยังทำกันไม่ได้เพราะสถานการณ์มันยังไปไม่ถึง แต่ที่สถานการณ์แบบนี้ผมกำลังบอกว่าเราไม่ได้รบอยู่ขาเดียว ทหารของเรารบเพราะมีกองกำลังต่างชาติเขาสนับสนุนอยู่ไม่งั้นเราถูกห้ามยิงไปนานแล้วแล้ววันนี้ยิ่งคำพูดของผู้บังคับบัญชาระดับบิ๊กบิ๊กของกองทัพก็บอกว่า การเมืองเจรจาก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่การทหารภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นเรายังคงต้องรบต่อ ไอ้คำพูดนี้มันก็กินใจคนมันก็กินใจคนไทยไงแล้วมันก็ไปสะเทือนใจของไอ้ฮุนเซนว่าโอ้โหมึงยังจะเอากูอีกเหรอเนี่ยนี่กูเละเทะซะขนาดนี้แล้วถามว่าการรบของวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมกับการรบของเราในในล็อตที่สองนี้ มันแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การที่สู้รบกันวันที่ยี่สิบสี่นั้นเป็นการเอาจริงจังของเขมรเขมรเอาจริงจังมากเขาเขากะว่างานนั้นนะไทยเสียเปรียบล้านเปอร์เซ็นต์ สี่ปราสาทที่เขาเคลมมาไว้กับอีกหนึ่งพื้นที่เขากะว่าเขาฟาดแน่ๆแล้วเขาจะลากเราไปศาลโลกให้ได้แต่เผอิญโชคดีไงโชคดีที่จีนไม่ยกมือและหนังสือพิมพ์จีนเซาท์ไชน่า ก็พูดถึงต้นหลักต้นตำรับปัญหาที่เขมรมายิงกับไทยต้นตำรับมันเกิดจากคนบางคนที่ไปพูดถึงผลประโยชน์ทางทะเลมันก็เลยก่อให้เป็นชนวนคือพูดง่ายๆว่า มันทำให้ไอ้สมรังสีทำให้ไอ้ฮุนเซนตัดสินใจง่ายขึ้น ตัดสินใจง่ายขึ้นในการลุกรานประเทศไทย เห็นไหมครับเพราะไอ้คำพูดเพียงไม่กี่คำเท่านั้นมันก็เลยทำให้ประเทศไทยต้องมาสู้รบกับเขมรกันจนถึงทุกวันนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าได้สู้รบกันแล้วก็ต้องเอากันให้จบถ้าไม่จบก็ยังยืดเยื้อต่อไปแล้วถ้ารอบนี้ไม่จบรอบหน้าอีกห้าปีข้างหน้า เราต้องมาลบกันใหม่ และผมบอกเลยเขมรจะไม่เหมือนเดิม การรบครั้งหน้าของเขมรอาจจะทำให้เราสูญเสียมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่มีปัญญามีเครื่องบินรบแต่เขามีโดรน วันนี้กองบินยี่สิบเอ็ดกองบินยี่สิบสามจะปลดประจำการเครื่องบินรบทั้งออกทั้งหมดนะครับแล้วให้ตั้งเป็นกองบินโดรน กองบินโดรนที่ยี่สิบเอ็ดกองบินโดรนที่ยี่สิบสามแล้วเอานักเรียนทหารไปฝึกบินโดรนฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเรารบกับเขมรรอบหน้ารอบที่สามถ้าเกิดมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเราเจอโดรนแน่นอน